สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อลุงทำอะไร
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องมามามากินเบเกอร์กัน
<laughs> พ่อลุงอยากเป็นฝรั่งค่ะเพื่อนๆเนี่ย
เบเกอร์โอเค ไม่แซ่บละ
มาเที่ยวกันจ้า หิว
มีไก่มีนะพี่น้องมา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 
อ่าคุณน่ะ หิว
อืม
หวานถามว่าหิวแล้วทำไงกะจะไปซื้อเป็ดกับส้มตำมากินเขาบอกเขาหิวหวานถามว่ากินเบอร์เกอร์ไหม
แซ่บเยอะ
กินเขาว่าเขาอยากเป็นฝรั่งจ้ะวันนี้เพื่อนๆจ้า อืม เนี่ยไง
เป็นไฟ
อืมเป็นไฟ
มันทอดเลยพี่น้อง
เพิ่นชอบกินอันนี้ค่ะเพิ่นชอบเออก็เปิดไว้เขาก็เอานี้พิงไว้ให้แล้วก็ไป เนี่ยค่ะมันเพื่อนจ้า เนี่ยค่ะ เพิ่นชอบกินค่ะเพื่อนๆเนี่ยไก่ก็มีน่ะ อันก็พิงไว้ให้อย่างดีเลยนะตะกี้น่ะเวลาเขาทำอะไรเขาจะลื้ออะไรลงมาให้มันพังไปหมดเนาะ
ไปกันพี่น้อง มามามากินน้ำกัน
อืมเขาหิวจ้าเพื่อนๆ
นี่เขาเลื่อยเที่ยงกันพี่น้องไม่ได้กินข้าวเที่ยงไงเขาเศร้าก็ไม่กินซะ
เช้าก็กินกาแฟ และทำอะไรอยู่นอนค่ะที่ไม่กินไม่ได้ทำอะไรนะนอนพอออกเที่ยวแล้วหิวจ้ะเพื่อนๆเออ
มามา
เรื่องจริงนะไม่ใช่พูดเล่นเอา
อยู่ย่ำไหนก็มากินน้ำกันนะพี่น้องมา
อืม เขาหิวจ้ะเพื่อนๆอันก็เลยกินเบอร์เกอร์ไหมเขาก็บอกเขากินกินเบอร์เกอร์ทำคลิปไหมกินเขาว่าคำนี้เลยนะคะ อ่ะกินกิน
มา แบบนี้
อืมทำอะไรหกเลอะเธอเอากิน อืม
โอ้
คือ
เย็นละ
เอาก็มันเย็นเนาะ กินกิน กินคำใหญ่ๆ
โอ้
เบอร์เกอร์ไก่อะค่ะเพื่อนๆจ๋าอันใหญ่ๆนั้นเนี่ยมันซื้อมาเซตเนี้ยร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบกว่าบาทนะคะมันเพิ่มเฟรนช์ฟรายใหญ่เนาะเนี่ยเพิ่มเฟรนช์ฟรายใหญ่มาให้เขาเขาให้เขากินให้อิ่มนะคะเพื่อนๆจ๋า อืม ออกเที่ยวแล้วก็หิวหิวนะอันก็เลยเออซื้ออันนี้มาให้กินก่อนเนาะ ให้กินแล้วค่อยออกเที่ยวต่อเนาะเพื่อนๆเนาะ อือหือมาเที่ยว มาเที่ยวเลาะนู่นเลาะนี่ค่ะเพื่อนๆจ้าวันอะ
โลตัส
ชอบออกเที่ยว ไปโน่นนี่นั่นนี่ก็เป็นอันนี้พิซซ่าจ้าเขาบอกไม่ พิซซ่าน่ะลูกไม่ไม่อยากกินเขาบอกมันแพงแล้วมันไม่ แพงแล้วก็กินไม่หมดกันนะจ้าพ่อลุงอะชิ้นเดียวปล่อยแล้วไปอยู่ในตู้เย็นแล้วมันก็ ไม่กินนะเนาะ
บ่ พี่เรียนนะบ่แซ่บเลยเนาะ
เนี่ยถ้าเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยเขากินหมดจ้า เนี่ยพิซซ่า
มันเป็นอาหารอิตาเลียนเนาะมันบ่แม่นคนของคนไทยมันบ่เป็นแซ่บ
อันนี้เขาชอบมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้าพ่อลุงน่ะ
อันแค่กินได้อยู่วะ
ชอบกินเบอร์เกอร์จ้า หมดเลยนะเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ้าร้อยเอ่อ ที่จริงแล้วมันเซ็ตละร้อยสี่สี่สิบเก้าเนาะหวานก็เพิ่มเฟรนช์ฟรายเนี่ยอันจัมโบ้ไง น่ะเห็นไหมกินอีกแล้วนะนะคะพูดแล้วก็มือล้วงเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม มันพูดเฟรนช์ฟรายก็มือล้วงลงมาเลยเขากินเขาชอบกินนะคะหวานเลยเอาเอาจัมโบ้เพิ่มจัมโบ้มาให้กินเลยเนี่ยเขากินหมดนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าอันใหญ่ๆแหละชิ้นใหญ่ๆอ่ะกินหมดจ้า พ่อลุงอ่ะ อืม
กินได้อยู่แบบเนี้ยมันแบบเป็นถาดมันกินบ่ได้
อันเป็นถาดเขาเรียกพิซซ่าแต่ลูกเขาชอบกินแต่ว่าเขากินไม่หมดเขาบอกน่ะ พ่อก็ชิ้นหนึ่ง แม่ก็ชิ้นหนึ่งมันไม่ชอบอะไรเนาะอันเลี่ยนๆนะคะมันไม่ชอบนะ
คือมันมันหลายเนาะ
อืม เลี่ยนๆนะ
มันเหนียวๆแล้ว
มามาม่าเผ็ดที่สุดในโลกก็เล่นไม่ได้ค่ะเพื่อนๆจ้า
ปวดกิน
กินไม่ได้ปากบานหมดเลยจ้าชิมคำหนึ่งได้คายทิ้งจ้า
เผ็ด
มันมันเผ็ดเกินเพราะลุงก็ไม่กินนะ
เผ็ดเกิน
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเขากินจ้าเห็นไหมหมดเดี๋ยวแป๊บนึงก็หมดเนี่ย เอาอะไรติดปากโอ้เช็ดดีๆเช็ดปาก กระดาษทิชชู่อยู่ข้างหลังไม่ต้องไปยื้อขี้เกียจยื้อ ถือกล้องอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ อืม เอาเร็วๆๆอันนี้คำสุดท้ายเท้า คำสุดท้ายกินอ้างเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆหิวตามเลยคำสุดท้าย เอาเอา
ไก่ขึ้นมาเลยแล้วพี่น้องเอามามามา
อืม อืม เบิดบ่ครับเนี่ยเอาอีกคำหนึ่งคำหนึ่งเอาเคี่ยวเคี่ยวกลืนกลืนแล้วก็อีกคำหนึ่งนะ
อืม
อืมก็จะติดคอพอลุง ผู้ดาลงคอแล้วก็มากมากเลยพี่น้องเห็นไหมเห็นลงพ่อเขาไหมเขาชอบ <laughs> ไม่รู้อะไรเป็นพุ่มเป็นพวง <laughs> พระอาจารย์เอ้ยพระอาจารย์ อืม น่ะหมดเพื่อนเพื่อนมันไม่ได้โกหกด้วยเขาชอบ นี่ขยะเอาลงนู้นถังขยะในรถนู้น กินน้ำทีนี้กินน้ำอืม กินน้ำแล้วก็มาลาเพื่อนๆยื้อกระดาษทิชชู่จ้ะเพื่อนๆเพราะลุงยื้อกระดาษทิชชู่ กินน้ำ น้ำแล้วมาครับเพื่อนๆ อยู่บ้านไม่หิวพอออกบ้านหิวหิว ก็เลยไปซื้อมาให้กินซะ อิ่มบลาที่นี่
อ่า
อ้าวทำตัวสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับพี่น้องล่างได้ป่ะเนี่ยอืม
จ้า
เกือบอิ่ม
<laughs> ยังไม่อิ่ม <coughs> สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะเนี่ยออกเที่ยวแล้วก็หิวเลยต้องทำแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆแม่หวานพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ สวัสดีนะคะ